ผมนายพงศกรเจเสง อยู่แผนกช่างกลโรงงานปี 3 เลขที่ 11 วันนี้จะมา present เรื่องเครื่อง CNC คืออะไร เครื่อง CNC หรือ Computer Numerical Control เป็นเครื่องจักรที่สามารถกัดตัดเจาะ หรือแกะสลักชิ้นงานได้อย่างอัตโนมัติ โดยที่ผู้ใช้งานจะต้องมีการสร้างแบบตามแบบต้องการไว้บนคอมพิวเตอร์ และทำการสั่งงานให้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานของเครื่อง CNC โดยตัวเครื่องจะขับเคลื่อนหัวกัด หรือดอกกัดให้เคลื่อนที่ไปที่วัสดุที่ต้องการ และกัดเนื้อของชิ้นส่วนออก ให้คงเหลือไว้เฉพาะ ส่วนที่ต้องการตามไฟล์ที่ได้ออกแบบไว้ วัสดุที่สามารถกัดได้อาจรวมถึงไม้ อะคริลิก พลาสติก อลูมิเนียม เหล็ก เป็นต้น ซึ่งจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของเครื่องนั้นๆ เครื่อง CNC สามารถทำอะไรได้บ้าง จากคุณสมบัติการทำงานที่ได้กล่าวไป ผู้ใช้งานสามารถนำไปประยุกต์ทำงานต่างๆ ได้อีกมากมายมหาศาล ตัวอย่างเช่น ทำงานด้านแกะสลัก โดยได้ชิ้นงานเป็นป้ายไม้ ป้ายอะคริลิกติดป้ายไฟ ป้ายอลูมิเนียม สลักหมายเลขติดสินค้า สลักโลโก้หรือสัญลักษณ์ต่างๆ งานไม้แกะสลัก งานหน้าจั่วแกะสลัก งานแม่พิมพ์ โมบล็อก งานภาพนูนสูง นูนต่ำ ทำลายวงจรของแผ่น PCB เป็นต้น ทำงานด้านตัดชิ้นงาน โดยได้ชิ้นงานเป็นแผ่นหน้าตู้ลำโพง ชิ้นส่วนเครื่องเสียง ตัดส่วนประกอบ เฟอร์นิเจอร์ ทำตู้โต๊ะชั้นเก็บของ ชิ้นส่วนของเครื่องมือหรือเครื่องจักรเป็นต้น ทำงานด้านการเจาะโดยได้ชิ้นงานเป็นแผ่นฝาที่มีรูสำหรับใส่สกรู แผ่นตะเกียง หรือแผงระแนงรูระบายความร้อนเป็นต้น หลักการทำงานของเครื่อง CNC ในที่นี้ จะขอกล่าวถึงส่วนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งประกอบด้วย 2 อย่าง นั่นก็คือ 1. ระบบขับเคลื่อน 2. ระบบหัวกัด 1. ระบบขับเคลื่อน ระบบขับเคลื่อนโดยทั่วไปจะประกอบด้วยแกนขับเคลื่อนอย่างน้อย 3 แกนดังนี้ แกน X ควบคุมการเคลื่อนที่ของหัวกัดในแนวซ้ายขวา แนว Y แกน Y ควบคุมการเคลื่อนที่ของหัวกัดในแนวหน้าหลัง แกน Z ควบคุมการเคลื่อนที่ของหัวกัดในแนวสูงต่ำ โดยหัวกัดจะติดตั้งอยู่ที่แกน Z นี้ 1.1 ตัวขับเคลื่อนสำหรับเครื่อง CNC จะเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันให้แกนต่างๆ เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ต้องการด้วยความเร็วและความแม่นยำตามที่ผู้ใช้งานกำหนด ตัวขับเคลื่อนนั้นมีหลายประเภทตัวอย่างเช่น ระบบ ฟีดสกรูประกอบด้วยนัทและเพลาเกลียว โดยเมื่อมอเตอร์ทำงานและทำให้เพลาเกลียวหมุน จะทำให้นัทเคลื่อนที่ไปมาได้ ระบบนี้มีข้อได้เปรียบที่สามารถผลิตได้ง่ายราคาถูก แต่มีความแม่นยำต่ำและอัตราเสียสูง ต้องมีการปรับเปลี่ยนซ่อมแซมบ่อยเมื่อเทียบกับระบบบอลสกรู ระบบบอลสกรูเกลียวหรืออีกอย่างคือเกลียวลูกปืน ต่างจากฟีดสกรูตรงที่ภายในนัทจะมีลูกปืนเป็นจำนวนมาก ที่สามารถเคลื่อนที่ไปตามเกลียวเมื่อเพลาเกลียวหมุน รับกับรูปร่างของลูกปืน ระบบขับเคลื่อนด้วย บอลสกรูนี้มีราคาสูง มีความแม่นยำสูง และคงทนถาวรกว่าระบบฟีดสกรู นอกจากนี้บอลสกรูบางประเภทมีการออกแบบให้มีส่วนการป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่ให้สามารถเข้าไปสะสมภายในลูกปืน และเพลาเกลียวได้อีกด้วย ระบบ rack และ pinion ประกอบด้วยเฟืองสะพาน rack และเฟืองขับ เฟืองขบ pinion โดยเฟืองสะพานจะมีลักษณะหยักตลอดแนวยาวของแกน ขับเคลื่อนเพื่อรองรับการเคลื่อนที่ของเฟืองขบ เมื่อมอเตอร์หมุนจะทำให้เฟืองขบ จะหมุนไปตามรอบของ มอเตอร์และเคลื่อนที่ไปมาได้ ตามแกนนั้นๆ ระบบนี้เป็นระบบที่มีความแม่นยำแต่แม่นยำน้อยกว่าบอลสกรูเหมาะสำหรับเครื่องขนาดใหญ่ เนื่องจากส่วนขับเคลื่อนที่มีขนาดใหญ่ และสามารถนำมาใช้กับแกนเคลื่อนที่มีความยาวมากได้ 1.2 ตัวยึดการเกาะการขับเคลื่อนจะเป็นส่วนที่เมื่อมีคำสั่งขับเคลื่อนแกนแล้ว แกนจะทำการขับเคลื่อนโดยยึดเกาะไปตามชิ้นส่วนนี้ ซึ่งมีหลายประเภทตัวอย่างเช่น ระบบล้อเลื่อน ประกอบด้วยล้อที่จะหมุนและประคองการเคลื่อนตัวไปตามร่องรางที่กำหนด ระบบนี้สร้างได้ง่ายไม่ซับซ้อนและมีราคาถูกความคลาดเคลื่อนสูงมาก รางกลมประกอบด้วยรางที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกตามความยาวของแกนขับเคลื่อนนั้นๆ และสไตล์บล็อกจะมีลูกปืนเลื่อนอยู่ด้านในตามการขยับเพื่อให้สามารถลื่นไหลไปตามพื้นผิวของร่างทรงกระบอกนั้น รางเหลี่ยมประกอบด้วยรางที่มีลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยม โดยที่ด้านข้างของรางเหลี่ยมจะมีการออกแบบให้มีร่องเล็กๆลึกๆตลอดตามแนวยาวเพื่อให้สอดรับการรูปร่างของสไตล์บล็อก และให้สามารถยึดเกาะได้อย่างแม่นยำสูงภายในร่องรางเหลี่ยม และลดการบิดตัวของสไลด์บล็อกขณะเคลื่อนที่ได้เป็นอย่างดี 2. ระบบหัวกัดหรือหัวทำงาน ระบบหัวกัดหรือหัวทำงานมีหลากหลายประเภท ตัวอย่างเช่น ประเภทจับดอกแกะสลัก จะเป็นหัวกัดมอเตอร์ที่จับดอกกัดให้หมุนด้วยความเร็วสูง ซึ่งมีความหลากหลายตามผู้ผลิตต่างๆ มีการออกแบบใช้งานตามผู้ผลิต หรืออาจนำหัวกัดประเภท trimmer และเราเตอร์ที่ใช้งานกับไม้มาติดตั้งเป็นต้น ประเภทเครื่องตัดพลาสมาซึ่งก็สามารถนำเครื่องตัด พลาสมามาสำหรับตัดเหล็กและงานโลหะมาติดตั้งให้ทำการตัดเป็นรูปร่าง โดยอัตโนมัติกับเครื่อง CNC ได้ ประเภท water jet ที่ใช้การขับเคลื่อน น้ำหรือร่วมกับวัตถุอื่นมาผสมกับน้ำที่มีกำลังสูงเพื่อตัดวัสดุต่างๆ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ